เอาละครับ เอาละครับเริ่มในครึ่งเวลาหลังแล้วครับแม่ ก็ยังเป็นการทักทายอยู่ครับของ ปากคลอง FC ครับ ให้บอลก็ยังไม่ได้ครับบอลกระทากมาลูกนี้ให้บอลมาที่เจ้าบอสบอสมาลูกนี้ขึงหายจังหวะ ก็ยังไม่ได้ครับไปลูกทุ่มอีกครั้งนึงครับบริเวณริมเส้นฝั่งขวาฮะ ได้บอลลูกนี้ให้บอลมาตีบอลออกมาลูกนี้ไม่ได้มาอยู่ที่เจ้าบอสบัม แม่ไกลไม่ได้บอลลูกนี้ให้บอลมาที่แพทริก เกี่ยวบอลได้โลกออกมาที่ริมเส้นฝั่งขวาเจ้าวานควบตีไปลูกนี้แม่ก็โดนสกัดออกไปครับ สำหรับคู่ต่อไปนะฮะถ้ามาถึงแล้วนะครับแต่งตัวรับใบส่งตัวให้เรียบร้อยเลยฮะ ให้บอลมาที่เจ้าเบียร์ลูกนี้พยายามมงแม่ก็เข้ามือผู้รักษาประตูนะครับของปากคลอง ความบอลยาวขึ้นมามาที่เต้ เต้ได้บอลลูกนี้หาจังหวะอยู่คึงแต่ออกไปลูกนี้แม่ไม่ผ่านแพทริก ให้บอลมาที่เจ้าเบียร์เบียร์ตีบอลย้อนมาที่เจ้าหนุ่มครับหนุ่มแล้วก็หนุ่มเก็บบอลได้ตีบอลมาที่แพทริกอีกครั้งหนึ่งลำเลียงจี้แม่มาที่ย้อนมาที่เจ้าเบียร์ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของ เด็กสร้างบ้านมาที่เจ้าสลันสลันมาที่แพทริกมาที่สลันเก็บบอลได้อีกครั้งหนึ่งให้บอลมาที่เจ้าเบียร์เบียร์ให้บอลแม่ ก็ยังไม่แม่นละครับสำหรับเจ้าหนุ่ม ไปลูกทุ่มครับลูกนี้ครับของปากคลองฮะริมเส้นฝั่งขวาฮะ เจ้าปั๊มครับอยู่ที่บอล ทุ่มเข้ามาลูกนี้แม่จะให้เจ้าเต้ไม่ได้เจ้าปั๊มเก็บบอลได้ลูกนี้ลากตัดเข้ากลางแล้วลูกนี้หาจังหวะใส่ซ้ายเรียบโอ้โหไม่ได้โอ้โหโดนเจ้าหนุ่มครับวิ่งมาบล็อกบอลไว้ได้ฮะ เอาละครับลูกนี้ครับเป็นลูก corner kick ครับบริเวณริมเส้นฝั่งซ้ายฮะ ให้บอลมาฮะมาอยู่ที่หมายเลข20ผ่านโค้งโค้งโอ้โหบอลก็ผ่านหน้าประตูออกหลังไป เอาละครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเล่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับของเด็กช่างบ้านฮะ เด็กร้านตำยำเมียช่างครับ ให้บอลมามาอยู่ที่เจ้าหนุ่ม หนุ่มมาคืนมาย้อนมาที่เจ้าสลันละหรือเจ้าเกียรติยัดบอลมาลูกนี้ให้บอลแม่ก็ให้ไม่ดีมาที่เจ้าเกียรติใส่ซ้ายโอ้โห เอ้ยเอ้ยแม่ผู้รักษาประตูแม่มีให้เสียบครับ เริ่มเกมขึ้นมาครับให้บอลมาที่ เจ้าบอสครับเก็บบอลได้พาเลี้ยงกินแดงขึ้นหน้ามาฮะตีบอลย้อนออกมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายครับ ยกยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้แม่ก็ไม่ได้ไม่ผ่านบอลมาที่เจ้าปั๊มปั๊มลำเลียงบอลขึ้นหน้ามาที่ลากตัดเข้ากลางถ่ายบอลตีบอลมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายโยกมาที่เจ้าบอลหาจังหวะคือย้อนออกมาครับยังได้บอลอยู่อีกครั้งหนึ่งครับถึงย้อนมาที่เจ้ากิ๊กกิ๊กสับขยกยกหาจังหวะลูกนี้ใส่ซ้ายก็ยังไม่ได้ครับ เป็นลูกออกข้างไปครับ เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึงครับผมปากคลองครับทุ่มเข้ามาลูกนี้ยังได้บอลมาที่จุกกิ๊กนี่บอลก็แรงออกไปอีกครั้งหนึ่งเป็นลูกพักบอลแล้วครับทุ่มมาที่เจ้า บอสให้บอลออกมาลูกนี้โอ้โหบอลแรงล้นออกไปครับ สำหรับสกอร์ตอนนี้ครับ3-1ฮะเป็นการขึ้นนำอยู่แล้วของเด็กสร้างบ้านเอ็กร้านตำยำเมียช่างฮะ ให้บอลออกมาครับริมเส้นฝั่งขวาฮะ ยกยาวขึ้นหน้ามาที่แพทริกถึงไม่ถึงทันไม่ทันไอ้หนุ่มใส่แว่นอินเตอร์โอ้โห เปิดบอลออกหนักไหมฮะลูกนี้ เอาเป็นลูกตั้งเล่นขึ้นมาครับผู้สาประตูให้บอลมาลูกนี้มาที่เจ้าเต้ครับ ให้บอลมาที่เจ้าบัมบัมให้มาลูกนี้ยังได้บอลอยู่ที่หมายเลข20เก็บบอลได้ มาที่เจ้าบัมอีกครั้งยกยาวตีกรอบออกมาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายซ้ายแล้วก็ซ้ายมาที่เจ้าบอสบอสให้บอลมาลูกนี้คือหาจังหวะอยู่ก็ยังไม่ได้ครับเป็นลูกออกไป ไปลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งฮะทุ่มเข้ามาลูกนี้ยังได้บอลอยู่ที่เจ้ากิ๊กกิ๊กให้บอลมาลูกนี้ยังได้บอลลำเลียงบอลขึ้นหน้ามามาที่เจ้าบัมแม่ก็ไม่ได้ไม่ผ่านตีบอลออกมาที่สลันสลันถ่ายบอลมาที่แพทริกแพทริกโยกหาจังหวะยัดบอลไม่ก็ยังไม่ได้เจ้าเต้ตัดบอลได้ให้บอลมาถ่ายบอลมาที่เจ้าบอสบอสแล้วก็บอลริมเส้นฝั่งขวาลากโยตัดคืนหาจังหวะลูกนี้ได้ไม่ได้ก็ยังไม่ผ่านเลยครับลูกนี้ เอาละครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มครับริมเส้นฝั่งซ้ายฮะ ทุ่มเข้ามาลูกนี้ก็ยังไม่ได้เบียดแย่งกันอยู่แพทริกตัดบอลได้ถึงหาจังหวะลูกนี้ลากตัดเข้าไปลูกนี้จี้แล้วก็จี้ให้บอลออกมาลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับผู้รักษาประตูต้องเคลียร์บอลออกไปยังได้บอลอยู่ลูกนี้ยังได้บอลอยู่ที่เจ้าเต้เต้แล้วก็เต้เต้ให้บอลมาที่เจ้า บอสบอสมาที่เต้ใส่ขวาลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าสลันเอาละครับวาวาตัดบอลได้ยกออกมาลูกนี้ช่างเบียร์ริมเส้นฝั่งซ้ายโยกจี้ให้บอลมาลูกนี้เฮ้ยยิงเรียบร้อย เอาละครับขึ้นนำอีกครั้งก็เป็น4-1เลยอันนี้แหละครับผมจากการฝึกฝนอย่างหนักนะครับผม กองหน้าเป้านะครับของช่างเบียร์ครับวันนี้ทำประตูได้นะฮะ ในลีกอาชีพของเขาเองนะครับนี่นะครับจากการขัดเกลาเงาของช่างออนนะครับเจียในแม่ยิ่งกว่านี่นะครับใช้ตะไบ ขัดเหล็กอีกฮะ เอาเริ่มเกมขึ้นมาครับยังได้บอลอยู่ครับมาลูกนี้มาที่เจ้ากิ๊กริมเส้นฝั่งขวาโยกคือหาจังหวะลูกนี้ไม่ได้เบียดกันอยู่ลูกนี้ไม่ผ่าน ยังได้บอล ครับผม เอาละฮะก็ประชาสัมพันธ์แล้วฮะสำหรับเดือนหน้านะฮะ ชมรมกีฬาฟุตนะ กำนันผู้ใหญ่บ้านล่ะครับจะจัดฟุตบอลครับ VIP นัดพิเศษล่ะครับณสนามครับอบจ.สระบุรีนะครับอาจจะมีนะครับบิ๊กแมตช์ล่ะครับไปติดตามรับชมและติดตามข่าวสารกันได้แล้วฮะสำหรับชมรมกีฬากำนันผู้ใหญ่บ้านล่ะครับนี่มาฝากประชาสัมพันธ์มานะและประชาสัมพันธ์นะครับลีกต่อไปนะครับเป็นลีกนะครับไอเด็กบ้านอยากเตะบอล by Family นะครับเราจะเฟ้นนะครับนักเตะบ้านๆนะครับปิดตัวลีกปิดตัวเดินสายระดับเงินแสนนะฮะ เราจะใช้ทีมบ้านๆเท่านั้นนะครับเป็นการเชิญทีมนะฮะ10 ทีมครับสนใจเข้าร่วมสมัครติดต่อที่คุระได้เลยครับเร็วๆนี้นะครับ เอาละครับสำหรับนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งนึงครับสำหรับรายการจุดโทษนะครับ Family นะฮะจุดโทษนะครับ ก็สมัครสนใจนะครับสมัครกันได้ครับวันที่เท่าไหร่ วันที่9 กุมภาพันธ์แล้วครับ ไอ้พวกที่ชอบใช้กำลังทั้งหลายนะครับพวกจ้องมายิงฮะเชิญได้เลยนะฮะเสี่ยแม็กฮะสมัครเลยไหมฮะ ไม่เน้นลากยิงฮะเน้นวิ่งยิงครับ สมัครได้เลยนะครับ รับจำนวน ไม่จำกัดทีมนะครับแม่100 ทีมก็รับนะครับเตะกันให้ทั้งคืนไปเลยแหละครับสำหรับวันที่9 กุมภาพันธ์นะฮะณสนามแห่งนี้นะครับปตท.นะครับ เอาละครับตัดมาในสนามมาอยู่ที่จักรีครับ ได้บอลตีบอลออกมาลูกนี้มาที่เจ้าบอสบอสลำเลียงบอลให้บอลมาลูกนี้ยัดแม่เอ้ยไม่ผ่านบอลเบียดแย่งกันอยู่ลูกนี้ก็ยังไม่ได้เอาละครับได้บอลลูกนี้ให้บอลมาแพทริกห้ามบ่นเพื่อนนะเฮ้ยแม่มันพยายามให้บอลมึงแล้วนะยังเก็บบอลไม่ได้ลูกนี้ให้บอลมาลูกนี้สลันเบียดแย่งกันอยู่ยังไม่ได้มาที่เจ้าบัมให้บอลก็ยังไม่ผ่านเอาแล้วลูกนี้ไปแล้วครับลูกนี้ลำเลียงบอลขึ้นหน้ามาให้บอลมาที่แชมเบียร์ก็ยังไม่ได้ครับลูกนี้โดนตัดบอลไปมาอยู่ที่เต้เต้มาที่เจ้าบอลริมเส้นฝั่งซ้ายสายโยกสับขยกโยกเตะขวาลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไป เอาครับเริ่มเกมขึ้นมาครับยังได้บอลอยู่ที่เจ้าออมครับออมลำเลียงบอลถ่ายบอลมาที่เจ้าวาริมเส้นฝั่งขวาลูกนี้หาจังหวะยัดบอลมาที่เจ้าตะเรียบก็ยังไม่ได้ยังไม่ผ่านอาลูกนี้โดนตัดมาลูกนี้จะบัมให้บอลมาที่เจ้าบอสบอลแล้วก็บอลได้บอลอยู่ที่ริมเส้นฝั่งซ้ายยัดบอลมาก็ยังไม่ได้ไม่ผ่านยังได้บอลอยู่ที่เจ้าวาวากระโดดข้ามหัวมาลูกนี้ บอลแล้วก็ออกไปแล้วครับลูกนี้ เอาละครับลูกนี้ครับทุบบอลเข้ามาฮะยังได้บอลอยู่ครับตีบอลออกมาลูกนี้ยังได้บอลอยู่เบียดแย่งกันสับประโยคแม่ บอลยังคงที่ครับบอลก็ลูกนี้ยังอยู่ที่เจ้าออมครับได้บอลอยู่ ยกชีพออกมาเลาะเส้นมาลูกนี้ถึงไม่ถึงเก็บบอลได้ฟังเสียงนกหวีดเล่นมาที่เจ้าสลันยัดบอลมาที่เจ้าตะตะขึ้นฝ่ายจังหวะแม่ลูกนี้เป็นลูกฟาว เอาละครับลูกนี้ครับเป็นลูกฟรีคิกครับบริเวณหน้ากรอบเขตโทษอยู่กลางสนามนะฮะลูกนี้ครับ ยืนอยู่ที่บอลแล้วครับนี่ครับไอ้หนุ่มใส่แว่นอินเตอร์ฮะแพทริกครับ หาจังหวะหาช่องกันอยู่ครับจะมีลูกสูบหรือเปล่าครับของเด็กสร้างบ้านครับ ถึงโยกหาจังหวะลูกนี้ใส่ขวาโอ้โห อุตส่าห์โชว์แม่งยิง ไม่แดกฮะ เอาครับเริ่มเกมขึ้นมาใหม่ครับยังได้บอลอยู่ครับลำเลียงบอลขึ้นหน้ามาไม่เห็นไม่ได้ไม่ผ่านครับ เป็นลูกทุ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับยังได้บอลตีบอลออกมาที่ริมเส้นฝั่งขวาครับยัดบอลมาลูกนี้ถึงไม่ถึงไม่ผ่านเจ้าหนุ่มครับมงสกัดออกไป เอาละครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ทุ่มเข้ามาลูกนี้ยังไม่ได้ลูกนี้ใส่ขวาก็ยังไม่ผ่านเอาละฮะให้บอลออกมาที่เจ้าวาวาครับวิ่งแล้วก็ริมเส้นฝั่งขวาลากตีออกมาลูกนี้มาที่เจ้าตักตักคืนหาเจ้าวาอยู่ลูกนี้ให้บอลมาที่เจ้าวาวาคุมย้อนมาลูกนี้ไม่ได้มาอยู่ที่เจ้าออมเก็บจังหวะสองได้ลูกนี้ยัดออกไปแพทริกเรียบร้อยนี่แหละครับผลงานนะฮะของเจ้าแพทริกครับไอ้หนุ่มใส่แว่นอินเตอร์แล้วครับทำให้ทีมนะครับขึ้นนำมาอีกครั้งนึงครับเป็น5-1เอาละครับเริ่มเกมกันใหม่ครับ ยังได้บอลอยู่ที่เจ้าบอส บอลเตะมาที่ผู้รักษาประตู มาที่เจ้าบอสอีกครั้งหนึ่งครับคือหาจังหวะเบียดแย่งกันอยู่ไม่ได้ถ่ายออกมาที่เจ้าบัมบัมพาลำเลียงบอลขึ้นหน้าไปไม่บอลก็ออกข้างไปครับ ไปลูกทุ่มครับทุ่มเข้ามาฮะแพทริกครับให้บอลมาที่เจ้าหนุ่มตีย้อนออกมาที่เจ้าสลัน สลันให้บอลมาที่เจ้าวาวาได้บอลตีบอลเข้ากลางให้บอลมาที่สลันสะบัดถ่ายออกมาที่เส้นฝั่งซ้ายลากจี้ไปมาที่เจ้าหนุ่มลากตัดเข้ากลางลูกนี้ให้บอลที่เจ้าตาโอ้โหบอลแล้วก็แองออกไปครับ เอาละครับลูกนี้ครับเป็นลูกตั้งเล่นฮะ เล่นเร็วมาฮะ บอลอยู่ที่เจ้าบอสบัมให้บอลมาลูกนี้ไม่ถึงแล้วครับบอลได้บอลอยู่ที่แพทริกอีกครั้งหนึ่งตัดที่โยกขึงจ่ายออกมาที่ริมเส้นขวามาที่เจ้าวาให้บอลมาลูกนี้ใส่ขวาไม่ได้พยายามจะยกไม่ผ่านนะครับมาที่เจ้าวาอีกครั้งหนึ่งครับ พยายามเซตบอลเซตสั้นมาที่เจ้าสลันสลันได้บอลแล้วเฮ้ยทำยังไงให้บอลมาที่เจ้าวาลูกนี้ใส่ขวาลูกนี้ไม่ได้เอาละครับโดนตัดบอลมาลูกนี้เบียดแย่งกันอยู่แพทริกพ่อหนุ่มใส่แว่นอินเตอร์ให้บอลมาลูกนี้ก็ยังไม่ดีเอาละครับโดนตัดบอลได้ลูกนี้ให้บอลมาที่เจ้าบัมบัมตีบอลมาที่เจ้าบอลก็ยังไม่ผ่านเจ้าหนุ่มครับสกัดออกไป เอาละฮะลูกนี้เป็นลูกทุ่มนะครับ บอลเร็วริมเส้นฝั่งขวาฮะ ทุ่มให้มาลูกนี้เบียดแย่งกันอยู่ก็ยังไม่ได้โดนสกัดออกไปครั้งนึงครับ เอาละครับก็ประชาสัมพันธ์ฮะสำหรับลีกครั้งต่อไปนะฮะเป็นลีกบ้านๆละครับเป็นลีกปิดนะฮะสำหรับนะครับทีมที่เป็น จำกัดตัวผู้เล่นแล้วครับสำหรับทีมบ้านๆอย่างแท้จริงแล้วครับเราจะใช้การคัดสรรตัวผู้เล่นของแต่ละทีมแล้วครับเพื่อส่งเข้าการแข่งขันแล้วตัวผู้เล่นจำกัดแล้วฮะอยู่ที่ดุลพินิจของฝ่ายจัดแล้วครับถ้าสนใจสมัครแล้วครับติดต่อได้ที่ครูละเลยฮะรับจำนวน10 ทีมเท่านั้นนะฮะ ต่อจากลีกนี้นะครับเราจะจัดการแข่งขันทันทีแล้วครับลีกบ้านๆแล้วครับ จำกัดตัวผู้เล่นแล้วครับตัวผู้เล่นที่ผ่านเงินแสนมาแล้วครับไม่สามารถเล่นได้แล้วฮะ เอาละครับตัดบอลมาอีกครั้งมาที่เจ้าออมออมให้บอลมาลูกนี้สลันได้บอลลำเลียงบอลขึ้นหน้ามาแม่เอ้ยไม่ได้ไม่ผ่านยัดบอลมาลูกนี้ก็แม่เข้ามือเจ้าบอสเจ้าบัมลำเลียงบอลขึ้นมาแม่เอ้ยไม่ผ่านเจ้าวาวาครับลูกนี้เป็นลูกทัดบอลแล้วครับ ลูกทุ่มครับบริเวณเส้นฝั่งซ้ายฮะทุ่มย้อนเข้ามาลูกนี้มาที่เจ้าเต้ริมเส้นขวาขึ้นลากตัดเข้ากลางลูกนี้ให้บอลมาลูกนี้เอ้ยไม่ได้เรียบร้อยเอาละครับตีตื้นมาแล้วเป็น2-5แล้วครับ ของปากคลอง FC เอาครับเริ่มเกมกันใหม่ฮะยังได้บอลอยู่ครับ เซตบอลอยู่เจ้าเบียร์ให้บอลมาลูกนี้ยังได้บอลอยู่ที่เจ้าออม ถ่ายบอลออกมาฮะ ก็ยังเป็นการเซตบอลแล้วครับตอนนี้ ยกยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ริมเส้นหัวขวาถึงไม่ถึงเก็บบอลได้ไหมเจ้าวาแม่ บอลแล้วก็ออกไปครับทดเวลาบาดเจ็บครับ1 นาทีครับเอาละฮะ1 นาทีต่อจากนี้ครับ ถูกเข้ามาครับยังได้บอลอยู่ไหม ยังได้บอลอยู่ที่ปากคลองให้บอลมาลูกนี้มาที่เต้ ให้บอลมาลูกนี้เอ้ยไม่ได้ไม่ผ่านเอาละครับสลันตัดบอลได้คืนหายจังหวะยัดบอลเข้ากลางมาที่เจ้าวาถึงไม่ถึงทำไม่ทันควบทีไปแล้วลูกนี้ก็บอลออกข้างไปครับ เอาละครับเริ่มเกมมาครับเจ้ากินครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งเหี่ยวครับสับโยกหาจังหวะลูกนี้ให้บอลยังแม่ยังโดนปั๊มบอลอยู่บอลจังหวะสองมาที่ผู้รักษาประตูยกยาวขึ้นหน้ามาก็แรงล้นออก หลังไปครับ เอาละครับเล่นเร็วมาลูกนี้มาที่เจ้าหนุ่มโอ้โหลูกนี้พยายามจะจับบอลด้วยซ้ายครับแม่ ว่าวแล้วก็ว่าวแตกไปครับลูกนี้ครับเริ่มเกมขึ้นมาฮะยังให้บอลมาที่เจ้าเต้ เต้ให้บอลลูกนี้พยายามหาจังหวะอยู่ขึ้นแต่ออกมาลูกนี้โอ้โหเจ้าบอลก็ไม่รู้กันมาที่ครับแพทริกตัดบอลได้พาบอลไปเอ้ยไม่ผ่านเอาละครับเจ้าเต้ตัดบอลได้พาบอลลำเลียงมาลูกนี้ให้บอลมาลูกนี้เอ้ยไม่ได้เบียดแย่งกันอยู่ลูกนี้จังหวะสองมาที่จังหวะปั๊มบอลกันคุกคิกหาจังหวะเอาละแพทริกตัดบอลได้คืนหาจังหวะลูกใส่แว่นแม่ ก็ยังไม่ได้ไปลูกทุ่มอีกครั้งนึงครับของปากคลองครับทุ่มเข้ามาลูกนี้เบียดแย่งกันอยู่ก็ยังไม่ได้เจ้าออนตีบอลไปเจ้าหนุ่มหนุ่มให้บอลมาลูกนี้เจ้าวาวาหลุดไปแล้วลูกนี้ควบสีไปแล้วลูกนี้หาจังหวะอยู่เบียดใส่ขวาโอ้โห ก็ยังไม่ได้ครับบอลพุ่งออกหลังไปฮะ เอาละครับไปลูกตั้งเล่นนะลูกนี้ครับโดยผู้รักษาประตูแล้วครับของเด็กสร้างบ้านเอ็กนัทอัปเดตเนชั่น ของปากคลองมั่วไปเรื่อยเลยกูนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับนะครับ ทีมท่านใดนะครับ รายการจุดโทษนะ Family League นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับที่คุระนะครับส่งผู้เล่นนะครับได้จำนวน4คนผู้เล่นเท่านั้นละครับ ค่าสมัครนะครับ ค่าสมัครเท่าไหร่นะพี่